สายเพศหรอ ดึงสไลด์ออกครับ
ครับ
1 2
ครับตอนนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับทางบริษัทนะครับก็จะเอากระจกที่แตกนะครับที่เป็นประเด็นข่าวร้อนตอนนี้นะครับเอาลงมานะครับเอาลงมาทาง ไว้ที่ฝั่งทางเข้า ของสกายวอล์กนะครับ แล้วก็จัดกติกาอย่างนี้ครับ ทีมละ10คน ไม่จำกัดน้ำหนัก ใส่อุปกรณ์ safety ที่ทาง เรากำหนดนะครับ ใช้เวลาภายในเวลา1นาที ถ้าในทีมนั้นทำ กระจกหักได้นะครับ รับไปเลยครับ 500,000 บาท นะครับรับไปเลย ยินดีมอบให้ครับนะครับแต่สิ่งสำคัญนะอยากให้คนที่มีความกังวลนะครับ มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับมันจะรู้สึกได้ว่า มันมีความปลอดภัยจริงไหมนะครับ เพราะว่ากระจกชิ้นนี้มันเป็นกระจก ชนิดใหม่สำหรับคนไทยนะครับ ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับกระจกที่แตกแล้วยังสามารถรับน้ำหนักได้ นะครับ มาลองดูครับมาลองกันดูนะครับเผื่อท่านได้ 500,000 นะครับอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับขอบคุณครับ